มีโทนเนอร์ตัวใหม่นะคะที่กำลังใช้อยู่นะคะ แล้วก็เอ้ยดีเหมือนกัน รู้สึก feeling ดีนะคะ คือเป็นแบรนด์นี้นะคะ เป็น Summer of หนึ่งเก้าห้าห้า นะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่เคยวางขายตามบูธมาก่อน แล้วก็ตอนนี้relaunch ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็มีการปรับสูตรปรับอะไรมากมาย อันนี้ใช้แล้วนะคะ มันจะช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ รู้สึกแบบผิวมัน refresh ดีอะค่ะ คือแบบใช้แล้วแบบเฮ้ยหน้ากระชับ แล้วก็ รูขุมขนเล็กลงหรือเปล่ายังไม่ทราบเพราะว่าเพิ่งใช้ได้ยังไม่ถึงหนึ่งเดือนนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าดีค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เฮ้ยแบบรอคอยมานานแล้วสำหรับเอ่อครีมแล้วก็เซรั่มนะคะบำรุงคอ เพราะว่าบ้านต้องเป็นคนที่กรรมพันธุ์คอเหี่ยวง่ายสังเกตจากคุณยายคุณแม่อะไรเงี้ยแบบเฮ้ยคอไปก่อนหน้าอะไรเงี้ยแบบกลัวมากแล้วก็แบบพยายามหาเอ่อเซรั่มหรือว่าครีมบำรุงนะคะสำหรับผิวคอแต่ว่า มันชอบเหนอะมากเลยอะ่ะก็คือจะแบบขี้เกียจทารู้สึกทาแล้วแบบเฮ้ยมันหนึบมันเหนอะอะไรเงี้ยแต่ก็ได้มาลองอันนี้นะคะเป็นของแบรนด์เดียวกันนะคะ Summer of หนึ่งเก้าห้าห้า นะคะเป็น Neck Allure นะคะก็เป็นลักษณะเซรั่มเป็นเจลเป็นอะไรสักอย่างแต่ว่ามันบำรุงคอแล้วก็หอมมากแล้วก็ซึมซึมไวนะคะแล้วก็ไม่ทำให้มันเหนอะแต่ว่าเมื่อลองอาบน้ำอย่างตอนเช้าเราอาบน้ำเนี่ยจะแบบรู้เลยว่าเฮ้ยผิวตรงคอมันยังชุ่มชื้นอยู่เลยมันลื่นๆนะคะคือแบบ มันเคลือบผิวเข้าไปเลยอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยดีตอนนี้ก็แบบลองใช้ต่อเนื่องแล้วก็ให้คุณแม่ลองใช้ด้วยเดี๋ยวยังไงถ้า มันโอเคมัน work อะไรเงี้ยเดี๋ยวคงได้มารีวิวคู่กับคุณแม่นะคะ ก็อาจากแบรนด์นี้มีอีกอันนึง มีอีกอันนึงที่ชอบนะคะก็คือจะเป็นตัวเอ่อ นี่ อันนี้นะคะเป็นครีมบำรุงนะคะเป็น Age Stop Cream ซึ่งเขาบอกว่าเป็นตัว best seller ของเขาเลยอะ่ะก็มันจะมีสารสกัดจากสาหร่ายนะคะซึ่งแบบสาหร่ายเนี่ยก็ได้มาฟังนะคะคือแบบมันเจริญเติบโตได้ดีมากนะคะแม้อยู่ในสภาวะที่มันแบบแย่อะไรเงี้ยมันก็จะช่วยแบบทำให้เอ่อ เขาเรียกอะไร เซลล์ของผิวเราเนี่ยนะคะแล้วก็แบบเหมือนก้านหล่อเลี้ยงต่างๆเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นทำให้ผิวเราเนี่ยเอ่อแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะตัวนี้ครีม หอมมากแล้วก็แบบใช้มาระยะหนึ่งแล้วแบบเฮ้ยชอบนะคะก็คืออันนี้ทาหน้าทาคอได้ตอนนี้ก็กำลังทดลองใช้อยู่ว่าแบบประสิทธิภาพมันจะแบบเลิศขนาดไหนเพราะว่าคนที่เขาเคยใช้เนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งอาทิตย์เนี่ยหน้าเขาแบบเปลี่ยนไปก็อ่ะตอนนี้ลองดูจริงๆก็ครบอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ มันก็โอเคนะไม่รู้เป็นเพราะแบบใช้อย่างอื่นร่วมด้วยหรือเปล่าก็แบบรู้สึกโอเคนะคะ